เลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนะทุกคนเบิ่งนี่ทางไปนาเขาเจ้ายังเอาคอนกรีตมาเทอย่างใหม่ๆเลยพี่น้อง
เททางไปหน้าเนาะไอ้เนาะ
แม่นเททางไปนา
โอ้ยเป็นบุญตาเลยมาเห็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะ
โอ้โหสุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายดีใจแฮง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยเด้อบ่ทอง
แม่ มาเห็นทางอีกแล้วทาง
ทางอีกแล้ว
ทางคอนกรีตไปทุ่งนานี่
ไปทุ่งนาไว้โอ
ยังไม่ไม่มาดมาดเลยนี่เทพวมแล้วว่างนี่
้ ปาด ไปใช้กับมีไปใช้กับเห็นหน่อยเนาะ
แม่นนี่อันนี้คือซีเมนต์เขาเจ้าเทว่างซองสามมือนี่มั่งนี่โดนฝนตกนี่เห็นบ่นี่
โอ้
ฝนตกเปียก ความหนาพี่น้องเอ้ยนี่
ใช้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 
ความหนานี่
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ว่านั่นผมทางไปหน้าเมืองไทยทางกลับรถเมืองไทยอ้ายเอ๋ยอ้ายเอ๋ย
ยอดอีดี
สิพาบ่าวเข้ามาเบิ่งให้เห็นชัดเจนชัดแจ้งเนี่ยไอ้นี่
โอ้ทางทางกลับรถเขาเจ้า
ฮะ เนี่ยรถเห็นว่ารถไปทงหน้าเห็นบ่เนี่ย
เออ
รถไปทงหน้าได้ไอ้เนี่ย นี่นี่คือทางกลับรถเนี่ยทอง
อ๋อทางกลับรถ
ฮะเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
มันลอดทางอีกทางหนึ่งมากลับรถมอง
อ้าวจะว่าธรรมดาซ้ำมือเหือง่าย
สุดยอดดีๆแล้วนี่
นี่คือประเทศไทยนะพี่น้องนี่คือทางกลับรถด้วยเนี่ย ทางกลับรถประเทศไทยนะบ่าวทอง
เขาบริกลับทั้งเทิงเลยนี่อันนี้เขาลอด
อ้าว ลอดใต้ทั้งรางอีก
ลอดแต่ข้างล่างเลยนี่
มาคอนกรีตอย่างดีเลยบ่าวทอง เป็นยังไงจะเป็นยังไง
สุดยอด
สุดยอดบ่
อืมคำเดียว
พี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้บ่าวทองสงสัยพาบ่าวทองมาบึงเนี่ย
อืม
บ่าวทองว่ามันอีหยังนี่บ่าวโพว่าซั่นมันอีหยังนี่ห้วยกระทางกลับรถตัวว่าซั่นทางกลับรถอีหยังคือเป็นแบบนี้บ่าวทองว่า
แม่นปกติเขาสิกลับทางเทิงได้ทางกลับรถ
ฮะ
เขาจะกลับทางเทิงเด้
แสดงว่านี่บ่ปกติมั้ย
แม่น
เฮ้าข่อยสิพาจะมาเบิ่งจะเบิ่งนี่นี่นี่ นี่ออกมานี่ นี่ก็เป็นทางลักเลยอ้ายเห็นบ่นี่
นี่ปกติเขากลับกลับรถเขาสิกลับจังซี่แม่นบ่
แม่นบ่จังซี่เห็นบ่
แม่น แม่น
อืม
ปกติกลับรถสิกลับจังซี่
แต่วันนี้บ่แม่นเนี่ย
บ่แม่นลอดลอดลอดทางอีก
หลอดทางทางใต้สะพาน
เออ
นี่ อ้าวมื้อนี้พาบ่ต้องมาเบิ่ง
สุดยอด
ให้เห็นกับผู้เห็นกับตาเลยพี่น้องเห็นนะว่าประเทศไทยเพิ่นสร้างทางกลับรถจังไดนี่คือต่างจังหวัดไทยเนี่ย
แม่
ทางกลับรถต่างจังหวัดไทย โอ้บ่าวทองเอ๋ยเอา
นี่เบิร์กนี่นี่นี่มองมองเขาเจ้ากลับรถนี่นี่มองนี่นี่
นี่ นี่เบิ่งนี่ เนี่ย ทางเทิงนี่เป็นสะพานนี่ไอ้
เออ
เป็นสะพานยกระดับขึ้นมาเนี่ยไอ้
ยกระดับขึ้นมาเพื่อจะเฮ็ดทางกลับรถ
ทางกลับรถด้านล่าง
เออ
เอาข่อยสิพาจะไปเบิ่งอีกเดี๋ยวเจ้าสิว่าข่อยตัวเจ้าไอ้ทอง
เออ ทางกลับรถพร้อมแล้วก็ทางไปหน้าพร้อมเนี่ย
นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่เบิ่งนี่
เออนี่มองนี่นี่
อ้าโธ่
มันบ่แม่นสะพานข้ามห้วยข้ามห้องบ่แม่นเด้
บ่แม่นเด้อ้ายบ่แม่นเด้บ่แม่นเด้
เออ เขาเจ้าเฮ็ดแบบ อ่าทางกลับรถโดยเฉพาะ
บ่แม่นเด้นี่ทางกลับรถเด้อ้าย
เออ
นี่จะมาเบิ่งเนี่ย
มันนึกว่ามันเป็นสะพานแบบ
เนี่ย
ข้ามห้วยมันบ่แม่นเด้
แบบไหนจะนึกว่าแบบไหน
นึกว่าสะพานข้ามห้วย
นี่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 มันนี่ป้ายบอกทางมันนี่
อ่า
นี่สิกลับรถเนี่ย
นี่ปกติกลับรถก็จะกลับจังซี่
ว้าโธ่
นี่
จากทางกลับรถไอ้ท่องข่อยสิพาจะมาเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเด้
อ่า
นี่นี่เห็นบ่ทางกลับรถนี่ อ๋อสองฝากฝั่งสิจอดมาเบิ่งก่อนนะ แล้วก็สิพาจะไปเบิ่งทางไปหน้าอีกได้
อ่า
จนจะถ่ายคลิปไหมจะบ่อยากถ่ายคลิปบ่ ฮะบ่ท่อง
โอ้ที่เขาเขาเขาทางไปหน้าบ่นี่
แม่น
โอ้ยทายคือกันเล็กกะซั่น
มาจะลงมาก่อนลงมาก่อนสิพาจะมาเบิ่งก่อนนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
ว้าทางไปหน้า
นี่ทางกลับรถนี่ นี่ก็ทางไปหน้าเห็นบ่นี่
ว้าทุกคนกรีด
เห็นบ่เห็นบ่นี่ เปิดโถ่ห่วยอดบ่ได้เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนนะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวบุมาฟังนี่เด้อพี่น้องนะฮะฟังนี่จะเป็นทาง เป็นทุ่งนาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นทุ่งนา นะฮะฝั่งนี้จะเป็นทางกลับรถเอ้ยบ่าวทองเห็นแล้วบ่าวทองตื่นอกตื่นใจ ถนนเมืองไทย อ้าโทษพี่น้องเอ๋ยนะเอามาเบิ่งทางไปหน้าของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะจากถนนหมายเลขสองศูนย์สองเข้าไปทางนี้บ่าวโบจะเข้าไปเบิ่ง ทางไปหน้าประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย นี่ นี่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  ปาเถอะ คอนกรีตอย่างดีเด้ทุกท่านเนี่ยฮะ เอ้าเพิ่นเพิ่งสร้างใหม่เด้เนี่ย เพิ่นเพิ่งสร้างใหม่เด้เนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ปา โธ่ อ่อนซ้อนนี่พี่น้องเอ๋ยนะอ่อนซ้อนทางไปหน้าประเทศไทย เบิ่งก่อน ว่าหนาส่ำใด พูน พูน หนาส่ำใดพี่น้องเอ๋ยหนาส่ำใดพุ่นน่ะ สิบห้าเส้นในมาตรฐานของทางไปหน้าทางอบตเพิ่นสร้างเนาะนี่เพิ่นแกะออกแล้วนี่พี่น้องเอ๋ยนะ นี่เพิ่นแกะออกแล้ว โอ้ นี่คือทางไปนาประเทศไทย เผายาวไปสุดสายตามา
บ่ได้เข้าไปบ่
เข้าไปเนี่ยเนาะ <laughs> พอท้องเพิ่นสงสัยล่ะเพิ่นว่าบ่ได้เข้าไปบ่ ข้อยสิพาจะเข้าไปอยู่ได้ เจ้าอยากเห็นบ่เอาฝากไม้เนี่ย จะมาเบิ่งเนี่ยเอาจะมาเบิ่งเนี่ยไม้ข่อยสิตกกันนี่ให้ นี่จะมาเบิ่งเนี่ย นี่ เห็นบ่เป็นจังได
นี่ สำบายดีพี่น้อง
เอาสำบายดีให้
มาเห็นทางอีกแล้วทาง
ทางอีกแล้ว
ทางคอนกรีตไปทุ่งนานี่
ไปทุ่งนาไว้โอ
อย่างใหม่ๆ
้
มาดๆเลยอันนี้เทพวมแล้วมั้งนี่
ปาด ไปใช้กับมีไปใช้กับเห็นหน่อยเนาะ
แม่นนี่อันนี้คือสิแม่นเขาเจ้าเทวางสองสามมือนี่มั้งนี่โดนฝนตกนี่เห็นบ่นี่
โอ้
ฝนตกเปียก ความหนาพี่น้องเอ้ยนี่
ใช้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 
ความหนานี่
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย
ปานนั้นพุ่นบ่
ยอดอีดี
สุดยอดบ่
ทางไปหน้ายังเทคอนกรีตอย่างหนาอย่างดีอย่าง
โอ้
อลังการเลย
เอาจังซี่เอาจังซี่เดี๋ยวเราไปข้างในกัน
เออ
ไปเบิ่งว่าแม่นทางไปนาอีหลีบ่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นทางไปนาจังไดคือสิไปทุ่งนาแม่นบ่ท้อง
มันมันก็แม่นตัว นี่ มีแต่ทุ่งนา
ฮะ
เออ
ห่วยไปไสก็ไปทางไปนาไปไสก็ไปทางไปนามื้อนี้ก็ไปทางไปนาอีกแล้ว
แม่นแต่ว่า
เอาเดี๋ยวเราไปข้างในกันเด้
ทางไปนาแต่ว่าคนคนละคนคนละหม่องกันเด้
อืม
มันบ่แม่นหม่องเดียวเด้
อ
อันืนี้อันนี้บ่แม่นอ่าอีกจังหวัดหนึ่งได้นี่อันนี้มันเป็นจังหวัดยโสบ่
ม เฮาสิไปทางร้อยเอ็ดเฮาสิเข้าไปทางโคราชเดี๋ยวเด้บุรีรัมย์เดี๋ยวเด้
เออ นี่คนละจังหวัดเด้นี่
เอาจังซี่เอาจังซี่เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งด้านในกันได้
ไป
ว่าจะเป็นทางไปนาหรือบ่แล้วจะค่อยเอาไปเบิ่งทางกลับรถเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาไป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 
ไป ทางคอนกรีตไปหน้าพี่น้องนี่สดสดหอนหอนๆเลย
โอ้โห
ป้าโทท่านผู้ชมเอ้ยนี่อันนี้
ห้วย อ้าย
หืม
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้เนี่ย
อีหลีอีหลีนี่เพิ่งเพิ่งจะเทใหม่ๆเลยแบบว่าไอ้ เหล็กที่เขากั้น
เพิ่งแกะออก
ข้างๆนะเพราะท่านแกะ เพิ่งแกะออก
คือ คือจังหวะไปไสมาไสก็มีทางไปนาเนี่ยอ้ายทองนะ
เออก็ยังว่าอยู่
มื้อนี้ก็มาเห็นทางไปนาอีกแล้วเนี่ยฮะ
ทางไปหน้าอีกแล้ว
จนข่อยเกิดความสงสัยเด้อบ่ทอง
แมน
ว่าประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดดีจังซี่ไปตลอดเบิดทุกพื้นที่บ่น้อพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นเพิ่นมาใส่ข้าวเพิ่นมาหว่านข้าวหว่านน้ำเพิ่นพุ่นน่ะ
ป้า
อ้าโธ่
ดตัวพี่น้องเอ้ยจะบ่ให้บอกว่าไอ้ทางไปหน้าที่แกสองทางทางอันนี้ มีแต่ทุ่งนาเด้ทุกคน
มีแต่ทุ่งนาอันนี้ทางไปนาของแท้
แม่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่
นี่อันนี้
อ้าโธ่
โอ้อันนี้เขาจะเอาดินแบบว่ามามามาเทใส่ขอบทางมั้งนี่
มาจังได อ๋อ
นี่เขาเจ้าบ่ทัน
จังไดนะเพิ่นเอาดินมาใส่เพื่ออิหยังได้อ้าย คือเป็นจังซี่ได้ท้อง
เอออันนี้ก็บ่บ่บ่จักคือกัน
บ่จักบ่ฮู้ปาโธ่
เออ บ่ฮู้ เททางคอนกรีตอยู่ดีๆก็เอาดินมามาเทใส่นี่แหม
ห่วยคือเป็นจังซั่นเนาะ
เออก็ยังว่าอยู่
เพื่ออิหยังเนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ป้าตัวท่านผู้ชมเอ้ยนี่ทางไปหน้าอีหลีอรอได้นี่
อ๋อยาวสุดสายตาบ่าวทอง
สุดยอดทุกคน
สุดยอดบ่
นี่เมืองไทยนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะทุกคน เบิ่งทางไปหน้านะ
หนา อย่างหนาเด้ทอง
เออยางหนาเลยหนาดูแม่นสิบกว่าเซนพุ่นบ่
เจ้าอิจฉาบ่เนี่ยถามเนี่ยถามจากใจเจ้า
ว้ายอิจฉาเลยอิจฉาอีหลีเลยนี่ทางไปหน้าได้นี่ยัง
เจ้า เจ้าสิไปอิจฉาเพิ่นเฮ็ดอีหยัง
เอ้าขนาด โอ้ยเว้าอีหลีเนี่ยข่อยอยากได้แห้งเด้ปันใดจังซี่นี่คือสิคักว่ะ
อ๋อ คักบ่
เออนี่มองนี่ก็โอ้เขาเจ้าเทใหม่ๆได้นี่
โอ้เพิ่นกำลังเทได้อ้ายทั้งนาเนี่ย
กำลังเท นี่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 เห็นบ่ไอ้
ใส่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 
เหล็กเหล็กขอบทางเขาเจ้ากำลังแกะ
โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ป้าตัว
นี่แหละคือประเทศไทยเฮ็ดเอียงต้องบอกไว้เลยว่าโอ้โหสุดยอดเพิ่นกำลังเท
เออกำลังเทนี่ข้างหน้าไปบ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย
ไปบ่ได้ อ๋อ
โอ
ไปได้บ่ได้ไปได้บ่ได้
้ เขาเจ้าเทข้างหนึ่ง
อ๋อ
เอาไว้ข้างหนึ่ง คือจะ
เพิ่นให้ไปบ่น้อ
คือจะไปบ่ได้บ่
ฮะ
ไปได้บ่
ต้องถามเพิ่นซะก่อนแล้วเพิ่นให้ไปบ่ล่ะ
ไปพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งทางหน้านี่เขาเจ้ากำลังเทได้น่ะ
อืม
กำลังเทได้ทุกคน
เพิ่นให้ไปบ่เนาะล่ะถามเพิ่นก่อนหน้าบ่เท่าเอ้ย
ป้า ด เฮาเข้าได้บ่
ฮะ
เฮาเฮาไปได้บ่มันคือแคบแท้
เดี๋ยวไปไปไปถามเพิ่นซะก่อน เจ้าเบิ่งไอ้ท่องเจ้าเบิ่งนี่
นี่พี่น้องนี่นี่นี่เขาเจ้ากำลังเทนี่ไม่ไม่มัดมาเด้อเด้คน
กำลังเท่ใหม่ ใหม่ๆได้อ้าย
ใหม่ๆเลยทุกคนเลย
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทยนะทุกคนเบิ่งนี่ทางไปหน้าเขาเจ้ายังเอาคอนกรีตมาเทอย่างใหม่ๆเลยพี่น้อง
เท่ทางไปหน้าเนาะไอ้เนาะ
แม่นเททางไปหน้า
โอ้ยเป็นบุญตาเลยมาเห็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะ
โอ้โหสุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายดีใจแฮง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยเด้อบ่ท้อง
แม่น
การพัฒนาที่บอกไว้เลยว่า
นี่ของแท้นี่ของจริงเลยเด้อนี่นี่นี่มาเห็นแบบเขาเจ้าเทใหม่ๆหมาดๆเลยจังซี่นี่เองเขาเทเขาเจ้าเทคอนกรีต
โอ้โห
อ๋อโต เขาเจ้าบ่ได้เอาคนผสมนะนี่เอารถ
รถได้นี่อันนี้นี่นี่
รถมาเทแบบง่ายๆเลย
นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ โอ้โหเป็นจังได๋เจ้าเห็นแล้วเป็นจังได๋ดิดิ
ป้า ด ข้อยอ่อนซ้อน
มันซอดอีกแล้วไอ้ท้องไป
เอ้ย
โอ้โห
ทางไปหน้านะยังเทคอนกรีตอย่างดีเลย
เบิ่งไว้เบิ่งใหม่เป็นแนวทางเบิ่งไว้เป็นแนวทาง
โอ้สุดยอด อืม จะเบิ่งเป็นแนวทาง
ว่านี่คือประเทศไทย
แม่น
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพื่อเพื่อคนไทย
นี่แหละ นี่แหละ
ถามว่าไผได้อ้ายกับประชาชนนี่แหละเพิ่นได้
ประชาชนนี่แหละ
คือ รัฐบาลเพิ่นน่ะเพิ่นคิดออกมาแล้วเฮ็ดออกมาแล้วเพิ่นก็วางนโยบายให้กับหน่วยงานท้องถิ่นมาเฮ็ด
แม่น
ได้อ้าย
อ่า
นะโอ้ยนะการขนส่งดีเข้าพืชผลก็ขายได้ดีเอาจากทางไปหน้าแล้วสิพาออกไปด้านนอกได้บ่ทีนี้
แม่น แม่นแม่นแม่น
ไป
ทางต้นนี้ก็น่าสิเป็นอ่าทางมุ่งหน้าไปทางถนนใหญ่อ่ะ
นี่ทางกลับรถ
นี่ทางกลับรถพี่น้องเอ๋ยนี่
นายทอง จะไปเบิ่งของข่อยที่เขาสิพาอย่าลงไปเบิ่ง ไปเบิ่งบ่
ไป ไปคือกันละ
ไปเบิ่งไป
ไป
พี่น้องเอ๋ยพาบ่ทองมาเบิ่งนี่เนี่ยเพิ่นอยากเห็นก็ต้องพาเพิ่นไป อ่ะปลดออกกล่องออกมาก่อน อ้าว นี่คือทางกลับรถพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เอาบ่ท่องข่อยขอถ่ายรูปจะได้บ่ท่องนี่จะมาเบิ่งเนี่ย เนี่ย เอาถ่ายรูปแน่สิเบิ่งในทางกลับรถเนี่ย โอ้เอาฟังดิฟังดิมันย้อนแสง เอา เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
นี่ทางขับรถ
โอ้โห
ของแท้เลย
ทั้งทั้งเป็นถนนเนี่ยบ่ท่อง
แมน
ทั้งทั้งเป็นถนนทั้งล่างเป็นทางกลับรถพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบเองกลับมาได้เห็นกับตาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้องเอ๋ยมองนี่นะจุดนี่นะพี่น้องเป็นทางกลับรถ เขาเจ้ากลับรถอยู่ใต้ทางนะพี่น้องอยู่ข้างบนเป็นทางนะ และเขาเจ้าก็จะเฮ็ดทางกลับรถอยู่ทั้งลุ่มทั้งล่างข้างล่างพี่น้องเขาเจ้าเจาะปึงคักไอ้ดี โอ้ทำ
บ่าวทองมาคักหลาย
ทำอีคิดว่าเขาเจ้าเฮ็ดอ่าสะพานก็จะเฮ็ด
นี่เบิ่ง เป็นทางกลับรถออนซ่อนอีกแล้วออนซ่อนทางกลับรถ ทางกลับรถก็ได้เห็นทางไปนั่งก็ได้ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่ตอนนี้บาโบยืนอยู่ข้างล่างนะทางเรื่องเป็นสะพานปูนเนาะเป็นสะพานยกระดับเลยฮะ ที่ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อ กลับรถ <laughs> อีกนี่คือสุดยอดแนวคิดเด้อพี่น้องสุดยอดแนวคิดของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่สองฝากฟังไปแหละครับ บาโบเองก็ที่ว่า ได้เห็นแหละก็ลงมาถ่ายคลิปอดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะที่จะนำเสนอในเรื่องราวของประเทศไทย นี่ ขึ้นมาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้องปึ๊บโผล่ขึ้นมานี่ นี่ เป็นถนนเด้ เป็นถนนเด้พี่น้อง เป็นถนนรถแลนนะฮะข้ามไป ลงมาด้านล่างจะเป็น ถนนอีกคือเก่าพี่น้องเลย ถนนหรือว่าทางกลับรถนั่นเอง โอ้ เป็นจังไหนเนาะบ่าวทองไป ได้เห็นและออนซ่อนใจ นี่แหละคือประเทศไทยเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ สิ่งที่บาโบเอง อยากให้นำเสนอให้ได้เห็นเนาะ ว่าประเทศไทยเป็นยังไง ว้าว นี่ก็เป็นทุ่งนานะพี่น้องนะ ทุ่งนา ความเจริญของประเทศไทยนี่สุดยอดดีนะพี่น้องนะ ทางไปหน้าย่างมาแรงกับสิมีง่วงกับย่างควายย่างนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้ ประชาชนอยู่ดีกินดี ประชาชนเดินทางสะดวกสบาย ประชาชนมีเงินมาจ่ายภาษี ให้กับภาครัฐภาครัฐก็เอาเงิน จากการจ่ายภาษีมา บำรุงและพัฒนา ท้องถิ่นพัฒนา ถนนหนทางให้เดินทางสะดวกสบาย โอ้บ่อทองไป <laughs> มาพี่ไอ้พี่พี่พี่ จะมาเบิ่งพี่
ฮะ
นี่ห้ามสูงเกินสาม สามจุดห้าเมตร อ่า
สามเมตรห้าสิบ ความสูง
คักบ่คักบ่
ครับอีหลี อันนี้อยู่อ่าจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดบ่ให้
แมน
เพศดีขนาดนี้แล้วบ่
เออ
เอาเห็นแล้วเป็นยังไงอ่ะเห็นแล้วเป็นยังไง
โอ้ยเห็นแล้วก็อึ้งเลยแหละ
บ่าวลาวอึ้งอีกแล้ว
นึกว่า แมนนึกว่าสิมีแต่ในกรุงเทพ มาต่างจังหวัดก็มีคือกัน
เอา
เพราะว่าไอ้ทางกลับรถจุดนี้นะเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดแบบ กลับรถข้ามไปเขาไปหมู่บ้านมั้งเนี่ย
โอ้
เขาไปหมู่บ้าน
หลายอย่างเนี่ยแปลว่าจะต้องอิจฉาประเทศไทยแน่นอนเลยเจ้าเนี่ย
แมน อิจฉาอิจฉาอีหลีอิจฉาแน่นอน
อิจฉากันเลยก็อิจฉาอยากได้แบบนี้เฮ็ดจังได
นอนฝัน
นอนฝันว่าสันเนาะ
นอนฝันเอาไปก่อน
โอ
นี่
้
เบิ่งมีแต่คอนกรีต บ่คอนกรีตกับลาดยางนี่ขนาดทางเข้าหมู่บ้านยังโอ้โหยังลาดยางอย่างดีแล้วนี่
อันนี้คือต่างจังหวัดเนี่ย
แม่น
ต่างจังหวัดได้เนี่ย
เออ
ไปเขาพากันไปเบิ่งหมดที่นี่
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชมเบิ่งอ่าทางใหญ่เนาะถนนใหญ่
เสลเมื่อเลยแล้วประเทศเฮา โอ้บ่าวทองก็เห็นแล้วดีใจเนาะแล้วมักแฮงว่าซั่น ไปเฮาสิได้เมือแล้วบัดนี้อ้าย ฝากพี่น้องเฮาเด้อท่านไอทีอ่าเขาว่าเบิ่งคลิปวิดีโอบ่าวโบ้กับบ่าวทองนี่เห็นแล้วก็ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็อย่าเบิ่งแบบว่า อ่าเป็นการบูลลี่กันเด้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เป็นการเปรียบเทียบกันหน่อยเนาะ มีแต่ว่าเบิ่งใหม่ก็เป็นเรื่องดี เห็นแล้วก็ดีอกดีจากการได้มาเห็นมื้อนี้ นั่นรถมันกลับรถนะ
คือว่า ได้มาเห็นก็ได้ความรู้และสิ่งหลายอย่าง
ความหูหน่อยเนาะ
อืมได้ความรู้ได้อ่า ความแปลกหูแปลกตา แล้วก็ได้อ่า เห็นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เขาเจ้าพัฒนาแต่ละมื้อแต่ละวัน นี่จังซี่นี่เองทางกลับรถ
จังซี่นี่เองพี่น้องเอ๋ยนะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอเรื่องราวของบ่าวโบ้กับบ่าวทองเนาะ
โอ้โห แม่นแม่นแม่น
ก็อย่าลืมนะบ่าวทองเนาะ
แม่น
กดไลค์หน่อยเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญนะซอยสนับสนุนบ่าวโบ้กับบ่าวทองโดยการ
แม่น
บ่ข้ามโฆษณากันแล้วกัน
แม่นแม่นแม่น
มื้อนี้บ่าวลาวออนซอนทางกลับรถประเทศไทยว่าซั่นโอ่
แม นปก้ติเขาเจ้าสิกลับอยู่ทางเทิงเด้
ทางเทิงบ่าวทองมื้อนี้แต่เห็นกลับ
แต่ที่นี่เขาเจ้าขุด เพื่อที่เฮ็ดทางกลับรถ
บ่แม่นขุดเนี่ยคือสร้างสะพานยกระดับขึ้นมาเด้
อืมสร้างสะพานขึ้น
อื
ปุ้ยเขาเจ้าเฮ็ดคักไอ้ดี
ม โอ้โหอันนี้ต่างจังหวัดเนี่ย
อืม
ต่างจังหวัดประเทศไทยเนี่ยนี่
นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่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 ปกติเขาเจ้าสิเฮ็ดจังซี่เด้
นี่เห็นบ่เนี่ย ขับรถเนาะ
กลับรถนี่เฮ็ดจังซี่
อ่าโธ่
นี่
นี่เห็นบ่
แต่มองหันมองเมื่อกี้เนี่ยเขาเจ้ายกระดับขึ้นมาเฮ็ดสะพานข้าม
โอ้จะว่าดีบ่
ดีทำ
ดีบ่
ทำอีเนี่ยค่อยว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบครัวแบบสะพานหั่นนะข้ามข้ามแม่น้ำข้ามห้วยจังซี่
เอ้า จังซี่ถ้าว่าเจ้าอิจฉาประเทศไทยเจ้าลองโชว์ท่าดีใจแบบให้คน ให้คนมันใส่จะดูนะหาช่องเอ้าหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดจังซี่เนาะประเทศไทยโอ้โห
ปฏิโทปฏิโทพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ปฏิโทปฏิทัง
เอาฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านใดที่มาและชื่นชอบก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปกดไลค์บ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซชาแนลนะฮะ
แมนแมนแมน
บ่าวโวโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องลาไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันสบายดีบ่าวทอง
สำบายดีสวัสดีคร
สวัสดีครัับว้าวโอ้โห
บ
ถนนบ่าวทองเอ้ยบ่าวทองเอ้ย
สุดยอด